สวัสดีครับกิตติ คนขายทุกอย่างครับ วันนี้แนะนำสินค้าตัวหนึ่งครับ เป็นที่ตัดกระเบื้องและกรีดกระจกครับ เวลาลูกค้าซื้อราคาหลักร้อยครับ แถมหัวตัดอีกสองหัวนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวจะสาธิตวิธีการตัดเข้าโค้งกับเสานะครับ เราไปวัดมาก่อนนะครับ วัดเสร็จแล้วก็วาดขึ้นมาอย่างนี้นะท่านผู้ชม วัดมาก่อนนะครับ เข้าโค้งครับ ซึ่งปกติเวลาเรากรีดกับเราตัดกระเบื้องโค้งแบบนี้เราต้องใช้ลูกหมูนะครับ จุ่มน้ำมันนะครับ เพื่อรักษาหัวมีดนะครับ น้ำมันพืชน้ำมันก๊าซน้ำมันอะไรก็ได้นะครับ เหมือนกับกรีดกระจกทั่วไปครับ เวลาเรากรีดเราก็กรีดช้าๆไปตามที่เราวาดไว้นะครับท่านผู้ชม อ่ากรีดให้สุดเลยครับอย่ากรีดเป็นปูนนะเดี๋ยวหัวกระแทกปูนนะครับ กระแทกไม้ไม่เป็นไรครับ นะหัวเป็นลูกกลิ้งนะครับ นี่ก็บิดไว้หัวฉีกก่อน บิดไอ้ปลายกระเบื้องฉีกก่อนนะครับ เทคนิคการเอาออกโค้งนะครับ บิดไอ้ฉีกก่อน จะใช้คีมตัวเดียวสองตัวแล้วแต่ความชำนาญของเรานะครับ บิดไอ้กระเบื้องฉีกก่อนนะครับพอกระเบื้องฉีกเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถแยกออกได้เลยครับ เนี่ย นี่แยกออกไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวครับ แยกจากหัวสองฝั่งนั้นดีที่สุดครับ เราก็จะได้กระเบื้องทรงโค้งตามที่ต้องการครับ ตัวนี้นะครับ เวลาซื้อนะฮะราคาหลักร้อยครับ จะมีหัวแถมให้หัวตัดให้นะ ไว้เปลี่ยนสเปร์นะฮะสองหัวเป็นสามหัวอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ราคาหลักร้อยกดในตะกร้าแล้วติดตะกร้าไว้แล้วครับ กดเลยครับ สุดยอดจริง ๆ ครับ